เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการพูด MC แบบที่ไม่มีสคริปต์กันให้ครับ สวัสดีครับผม MC Ant Tanatip Panyaneramitdee นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะบอกเทคนิคคร่าวๆนะสำหรับใครที่มาเป็น MC มือใหม่หรือว่าอยากจะได้เทคนิคการพูดการโฟนแบบที่ไม่มีสคริปต์คือต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราไปงานแต่ละงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะมีทั้ง detail มาให้ทั้งตัวสคริปต์มาให้ว่าให้พูดอะไรยังไงบ้างให้พูดตอนไหนช่วงไหนอย่างเช่นบางทีก็จะมีพิธีการต่างๆเช่นประธานมาตอนไหนถัดจากประธานเป็นอะไรอันเนี้ยมันต้องมีสคริปต์อยู่แล้วแน่นอนแต่ว่ามันก็จะมีบางงานครับเช่นการโฟนทั่วไปการออกเขาเรียกการออกทูปหรือว่าการไปยืนตามห้างต่างๆตามตลาดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่บางทีเขาไม่ได้มีสคริปต์ให้เขาจะมีมาแค่รายละเอียดมาว่าสินค้าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงนะซึ่งบางทีเราก็ต้องโฟนให้ได้ขั้นต่ำเนี่ยควรจะโฟนสัก15นาทีระยะเวลาการโฟนแต่ละครั้งมันก็จะแล้วแต่งานกันไปนะครับบางที่ก็โฟนครั้งละ15นาทีบางที่ก็อาจจะโฟนยาวไปเลยเนาะอันเนี้ยในตัวอย่างอันนี้ในคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าสมมุติว่ามันคือ15นาทีละกันถ้าสมมติว่าระยะเวลาจริงๆมันยาวนานกว่านั้นก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ครับและอีกอย่างหนึ่งนะในตอนที่ผมบอกตอนแรกแล้วใช่ไหมครับว่าบางทีเนี่ยพอเขาไม่มีสคริปต์มาให้เนี่ยบางที15นาทีเนี่ยถ้าคนบางคนไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ต้อง15นาทีนะเอาแค่5นาทีที่บางทีก็ไม่รู้จะพูดไปต่อยังไงแล้วนะครับฉะนั้นเทคนิคแรกเลยนะก่อนอื่นเลยคุณต้องจำข้อมูลสินค้าในตัวที่คุณจะต้องพูดก่อนให้ได้เช่นขออนุญาตยกตัวอย่างตัวหนึ่งแล้วกันที่ผมเคยไปโฟนมาก็คือ Allnest Collagen Pearl Plus เขาจะมีทั้งหมด3ตัวซึ่งตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะแต่เอาเป็นว่าในตัว Allnest Collagen Pearl Plus ตัวเนี้ยมันก็จะมีทั้งตัวที่เป็นกลิ่นของ กลิ่นพันช์มันจะกินง่ายครับตัวนี้ดื่มง่ายไม่มีกลิ่นของความเป็นคอลลาเจนอยู่เลยคอลลาเจนบางตัวเนี่ยอาจจะมีกลิ่นคาวกันบ้างใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วตัวนี้มันมีสรรพคุณอะไรบ้างช่วยในเรื่องของผิวพรรณช่วยในเรื่องของ ช่วยฟื้นฟูบำรุงใบหน้าใครที่นอนดึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถช่วยฟื้นฟูใบหน้าของคุณจากอาการเหนื่อยล้าได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคุณต้องจำคร่าวๆพอเอาแค่คร่าวๆอยู่ในหัวก่อนนะครับหลังจากนั้นพอคุณได้ข้อมูลหลักมาแล้วนะ พอทีเนี้ย15นาทีเทคนิคที่ผมใช้นะคนอื่นอาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนกันก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมเทคนิคที่ผมใช้ก็คือผมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ3ส่วนหลักๆเลยก็คือคำนำสาระเนื้อเรื่องแล้วก็บทสรุปมีใครเคยเขียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขียนเรียงความไม่ใช่เขียนเรียงความดิเขียนรายงานเขียนโครงงานสมัยเด็กๆไม่รู้มีใคร <laughs> ตอนเรียนอยู่น่าจะเคยเขียนกันนะผมจะใช้เทคนิคนี้ครับโดยที่ผมจะเอาแค่ระยะเวลาประมาณ 1-3 นาทีแรกเอาเป็นคำนำ นะแล้วก็เอาเป็น 2-3 นาทีหลังเป็นช่วงของการ บทสรุปง่ายๆ สั้นๆนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีกประมาณ 10 นาที มันจะมีอยู่ประมาณ 10 นาทีที่เหลือ ก็จะเป็นใจความสำคัญ เป็นเนื้อหาสาระใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเอาทีละหัวข้อก่อน เริ่มกันจากคำนำกันก่อน ในส่วนของคำนำตอนแรกเลยนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว คุณต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ไม่ใช่อยู่ดีๆ มาถึงมาพูดมาโฟนอะไรก่อนอย่างเงี้ยคุณต้องบอกคุณต้องแนะนำตัวเองก่อนว่า วันนี้คุณเป็นใครมาจากไหน ผมชื่อ อะไร MC Ant Tanatip นะ วันนี้เราอยู่กับบูธของ Allnest Collagen Pearl Plus อะไรก็ว่าไปเรามาจากไหน เรามาจัดกิจกรรมที่ตรงไหน อยู่ณบิวเทรียมหน้าประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ซึ่งวันนี้เป็นวันแรก เราก็อธิบายบ่อยเขาเข้าใจไป เราจะอยู่ถึงกี่โมง อธิบายเขาเข้าใจกันสักนิดนึงหน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เข้าไปส่วนถึงตอนเปิดเข้าคำนำซึ่งในตอนเปิดเข้าคำนำเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะมีสไตล์ที่มันแตกต่างกันออกไป แต่อย่างผมก็จะมีแนวทางของผมก็อย่างเช่น อย่างสมมติผมจะพูดถึงเรื่องของ Allnest Collagen Pearl Plus ตัวนี้ ก่อนที่ผมจะพูดถึงคอลลาเจนผมก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าในตอนนี้นะก็ส่วนใหญ่แล้วอย่างเงี้ยร่างกายของคนเราเองก็มันก็ต้องการดูแลรักษาถูกไหมแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วเรื่องเงินมันก็เรื่องใหญ่นะเราเองก็โอ้โหมันมีงานมาเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำมาเราก็ต้องทำ OT มันได้นี่ใช่ไหมเราเองก็จำเป็นที่จะต้องอยากได้เงินอยากมีรายได้เข้ามา แต่ว่าคุณทราบไหมครับว่าบางทีการทำอย่างเงี้ยมันเป็นการทำร้ายร่างกายของคุณเพราะร่างกายของคุณเองก็ต้องได้รับการฟื้นฟูกันด้วยอ่ะนี่คือคำนำง่ายๆสั้นๆ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ถึงเวลาจริงๆคุณอาจจะปรับเปลี่ยนดัดแปลงอาจจะไปโยกย้ายไปวิธีอื่นก็ได้ แล้วแต่เทคนิคแต่ละคน แต่ถ้าเป็นผมผมชอบใช้วิธีนี้ มันดูไม่ได้เจาะจงไปทาง Allnest Collagen โดยตรง โดยที่เราก็พูดถึงเรื่องกิจวัตรประจำวันของคนอื่นที่ เวลาใครเขามาฟังอ่ะเขาก็อาจจะเจอเพราะว่าเขาน่าจะประสบปัญหาเดียวกันอยู่ คุณทำงานไหมคุณก็ทำงานทำ OT ไหมหนักด้วยช่วงนี้ถูกไหมบางคนเองก็หูหามรุ่งหามค่ำจริงๆ อาทิตย์หนึ่งหยุด 2 วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ซักผ้าทำงานบ้านเหลือวันอาทิตย์วันเดียวบางทีตื่นมาเที่ยงอาบน้ำกินข้าวแป๊บเดียว6โมงเย็นไม่ได้ไปไหนแล้วถูกไหมร่างกายของคุณไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเออว่ะใช่แล้วเราต้องการอะไรล่ะทีนี้ ทีนี้ครับหลังจากคำนำไปแล้วก็จะเข้าถึงเนื้อหาสาระ เนื้อหาสาระเนี่ยผมก็จะเปิดขึ้นมาเลย ฉะนั้นวันนี้ครับเราก็เลยมีสิ่งดีๆหนึ่งตัวอยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนั่นก็คือ Allnest Collagen Pearl Plus กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเรามีทั้งหมด 3 แบบ 3 รสชาติมาให้ทุกท่านได้ลิ้มลองกัน 3 อย่างนี้ครับสรรพคุณมันแตกต่างกันออกไปอย่างไรทีนี้คุณเข้าเนื้อหากันเลยนะว่า แต่ละตัวมันเป็นยังไงสำหรับบางคนมีปัญหาเรื่องของ วัยรุ่นก๊อบแก๊บปวดข้อปวดเข่าปวดหลังใช้ตัวนี้ ใครอยากได้เรื่องของผิวพรรณใบหน้าทำให้ผิวกระจ่างใสไปตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยใครอยากอ่อนเยาว์ไปอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้คุณก็ค่อยๆแยกจำแนกกันออกมานะหรือว่าแล้วแต่บางที่ก็อาจจะเขาอาจจะอยากให้พูดสินค้าในแบบของเขาคุณก็อธิบายสินค้าในแบบของเขาไปนะครับผมในคลิปนี้ผมจะยังไม่พูดถึงเรื่องของอารมณ์ในการโฟนนะเอาแค่ การแบ่งสคริปต์กันก่อนว่าคุณใน 15 นาทีคุณควรจะต้องพูดเรื่องอะไรนะครับพอหลังจากตรงนั้นแล้วใช่ไหมเวลาคุณพูดไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ตรงนี้ง่ายๆพอพูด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 ไปเสร็จปุ๊บส่วนสุดท้ายส่วนสรุปใจความสำคัญนะใจความสำคัญในส่วนของตัวท้ายเนี่ยก็คือต้องบอกว่าในวันนี้หลังจากที่คุณพูดไปหมดแล้วเนี่ยถ้าเขาอยากได้เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรไหมนะสุดท้ายนี่ค่อนข้างสำคัญกันนิดนึงนะในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนใหญ่ในการออกบูธออกอีเวนต์ในแต่ละครั้งส่วนใหญ่เขาจะมีโปรโมชั่นกันอยู่แล้ววันนี้เรามาทำไมเรามีกิจกรรมดีๆใครที่ซื้อสินค้าวันนี้เรามีของแจกให้ทุกคนหรือคุณไม่สะดวกวันนี้คุณยังมีเวลาพรุ่งนี้อีก1วันเราต้องบอกระยะเวลาให้หมดครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรยังไงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องบอกด้วยว่าโปรโมชั่นมีอะไรช่องทางการติดต่อที่ไหนได้บ้างถ้าคุณไม่ได้เจอกับเราวันนี้คุณอาจจะไปซื้อที่อื่นได้ไหมถ้าได้โปรโมชั่นจะมีอยู่ไหม นี่คือในช่วงหัวข้อสรุปผมถึงได้บอกว่าจริงๆมันจะพูดอยู่ประมาณสัก 2-3 นาทีแหละในช่วงของตอนสรุปไม่เยอะพอหลังจากที่คุณได้3หัวข้อแล้วทีนี้คุณก็ลองมาฝึกซ้อมกันดูก่อนสัก1รอบลองมาคิดคร่าวๆดูก่อนในหัวคุณนะครับผมในก่อนที่คุณจะโฟนนะไอเนี้ยผมหมายถึงในกรณีที่คุณจำเป็นจะต้องโฟนในอีก1ชั่วโมงคุณก็ต้องมาคิดก่อนว่าคุณจะพูดเปิดยังไงแนะนำตัวยังไงครับพูดเปิดยังไงเข้าสาระยังไงตอนเข้าสาระเราเข้าตรงไหนก่อนสินค้าเรามีกี่อย่างจำให้หมดเราต้องไปอันไหนต่อด้วยตัวไหนปิดจบสินค้าแต่ละตัวยังไงเชื่อมต่อไปแต่ละตัวยังไงนึกภาพในหัวคร่าวๆถ้าพูดได้ซ้อมพูดได้พูดเลย15นาทีซ้อมพูดไปเลยแล้วก็จับเวลาดูว่ามันถึงไหมถ้ายังไม่ถึงเราควรจะต้องเสริมเติมแต่งในส่วนของตรงไหนเข้าไปไหมเอาให้ครบ15นาทีนะครับหลังจากนั้นคุณก็ลองมาพูดถึงเรื่องของตัวบทสรุปหัวข้อโปรโมชั่นอะไรครบไหมโปรโมชั่นถ้าคุณจำได้ไม่หมดจะหันมาอ่านแบบในสคริปต์นิดหน่อยหรือว่าจะหันมาดูในกระดาษใบปลิวโบรชัวร์หรือว่าหันหลังมาดูตรงบูธสักนิดนึงก็ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ในกรณีที่คุณจำไม่ได้มันด่วนจริงๆแต่จริงๆแล้วคุณควรจะต้องจำได้เพราะบางทีโปรโมชั่นมันเยอะเรื่องของราคาบางทีอาจจะมีจำผิดพลาดกันบ้างในการโฟนแบบวันแรกสมมติวันหนึ่งคุณต้องโฟน5ครั้งครั้งแรกรอบแรกอาจจะมีจำไม่ได้กันบ้างหันมาดูบ้างนิดหน่อยอันนี้ได้ไม่น่าเกลียดนะครับแต่ถ้าดูบ่อยๆก็ มันก็ดูไม่ดีถูกไหมอย่างคุณโฟนวันที่2แล้วอ่ะรอบที่3แล้วอย่างเงี้ยคุณก็ต้องจำได้แล้วล่ะนะครับผมนี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆในการโฟนแบบ15นาทีแต่ถ้าท่านใดโฟนเยอะกว่านั้น20นาที30นาที1ชั่วโมง1ชั่วโมงไม่ค่อยมีหรอกน้อยนะยกตัวอย่างสมมติ30นาทีคุณก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันออกมาลองจัดกันดูใหม่ว่าคุณจะต้องแบ่งไปยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วครับจะประมาณนี้อย่างบางทีอาจจะโฟนยาวหน่อยโฟนเรียกลูกค้า hard sell ก็อาจจะมีการพูดวนกันไปบ้างแต่การพูดวนอ่ะผมไม่อยากพูดให้มันเป็น pattern เดิมกันแล้วในการพูดวนทีนี้ก็อาจจะ เป็นการสลับกันบ้างอะไรเงี้ยคำนำสาระพอทิ้งท้ายบทสรุปแล้ว คุณอาจจะวนกลับมาสาระใหม่ อาจจะวนกลับไปคำนำใหม่แล้วกลับมาที่สาระอีกทีโยงไปเข้าสินค้าอีกตัวหนึ่งเข้าคำนำและโยงไปเข้าสินค้าอีกตัวหนึ่งแบบนี้ก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันครบนะในกรณีไปออกทูบหรือว่าโฟนยาวอะไรอย่างนี้เป็นต้นไปนะครับผมแล้วถ้าท่านใดที่ยังคงมีคำถามสงสัยนะครับผมว่าในส่วนหัวข้อที่ทำยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้รวมไปถึงท่านใดที่ต้องการอยากทราบเรื่องอื่น ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับผมและในคลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ยังไงก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมเอง Ant Tanatip Panyaneramitdee ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ